สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันพฤหัสบดีที่ 16 มิถุนายน ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นกว่า 300 จุดเมื่อคืนนี้ หลังจากธนาคารกลางสหรัฐมีมติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.75% ตามที่ตลาดคาดการไว้ ซึ่งสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของเฟดในการควบคุมเงินเฟ้อ โดยไม่ทำให้เศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่สภาวะถดถอย โดยดัชนีดาวโจนส์ปิดบวก 1.0% ดัชนี S&P 500 ปิดบวก 1.46% ดัชนี NASDAQ ปิดบวก 2.50% ในการประชุมครั้งนี้ เฟดยังเปิดเผยการคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยนโยบายหรือ dot plot โดยระบุว่าเจ้าหน้าที่เฟดคาดการณ์ว่าอัตราดอกเบี้ยจะแตะระดับ 3.4% ในช่วงสิ้นปีนี้ ซึ่งบ่งชี้ว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 1.75% ภายในปีนี้ และคาดว่าอัตราดอกเบี้ยจะปรับตัวขึ้นสู่ระดับ 3.8% ในสิ้นปี 2566 และชะลอตัวลงสู่ระดับ 3.4% ในปี 2567 ขณะที่อัตราดอกเบี้ยระยะยาวอยู่ที่ 2.5% เฟดยังจะทำการปรับลดขนาดงบดุลในวงเงิน 4.75 หมื่นล้านดอลลาร์ต่อเดือน หลังจากที่เริ่มดำเนินการเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน และนับตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน เฟดจะเพิ่มวงเงินในการลดขนาดงบดุลเป็น 2 เท่าสู่ระดับ 9.5 หมื่นล้านดอลลาร์ต่อเดือน ขณะเดียวกัน เฟดได้ปรับลดตัวเลขคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจสหรัฐในปีนี้สู่ระดับ 1.7% จากเดิมคาดการณ์ที่ระดับ 2.8% ในเดือนมีนาคม และคาดว่าจะขยายตัว 1.7% ในปี 2566 และตัวเลขเงินเฟ้อจะพุ่งขึ้นแตะระดับ 5.2% ในสิ้นปีนี้ จากเดิมคาดการณ์ที่ระดับ 4.3% และจะชะลอตัวสู่ระดับ 2.6% และ 2.2% ในปี 2566 และ 2567 ตามลำดับ สำหรับข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐที่มีการเปิดเผยเมื่อคืนนี้ กระทรวงพาณิชย์สหรัฐเปิดเผยว่ายอดค้าปลีกลดลง 0.3% ในเดือนพฤษภาคมเมื่อเทียบรายเดือน ซึ่งเป็นการปรับตัวลดลงครั้งแรกในรอบ 5 เดือน สวนทางกับที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 0.2% หลังจากเพิ่มขึ้น 0.7% ในเดือนเมษายน ด้านสมาคมผู้สร้างบ้านแห่งชาติของสหรัฐเปิดเผยว่าดัชนีความเชื่อมั่นของผู้สร้างบ้านลดลง 2 จุดสู่ระดับ 67 ในเดือนมิถุนายน ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดในรอบกว่า 2 ปี และเป็นการปรับตัวลดลงติดต่อกันเป็นเดือนที่ 6 โดยการร่วงลงของดัชนีดังกล่าวมีสาเหตุมาจากการพุ่งขึ้นของอัตราดอกเบี้ยเงินกู้จำนองและต้นทุนในการก่อสร้าง นอกจากนี้ธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB ประกาศจากการประชุมฉุกเฉินเมื่อวานนี้ท่ามกลางความผันผวนในตลาดพันธบัตรยูโรโซน โดยแถลงการระบุว่า ECB จะใช้ความยืดหยุ่นในการนำรายได้จากการไถ่ถอนพันธบัตรที่ครบอายุกำหนด มาลงทุนใหม่เพื่อช่วยเหลือประเทศสมาชิกยูโรโซนที่ประสบปัญหาหนี้สินจำนวนมาก และมีความประสงค์ที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% ในการประชุมเดือนกรกฎาคม และปรับขึ้นอีกครั้งในเดือนกันยายน รวมไปถึงธนาคารจะยุติการซื้อพันธบัตรภายใต้โครงการ Asset Purchase Program หรือ APP ภายในสิ้นเดือนมิถุนายน ซึ่งเร็วกว่าที่ระบุไว้ก่อนหน้านี้ ทางฝั่งตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกเมื่อคืนนี้ โดยฟื้นตัวขึ้นหลังจากร่วงลง 6 วันติดต่อกัน ขณะที่ตลาดหุ้นทั่วโลกจับตาการดำเนินนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางรายใหญ่หลายแห่งในสัปดาห์นี้ โดยดัชนียูโรสต็อก 600 ปิดบวก 1.42% ดัชนี CAC 40 ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดบวก 1.35% ดัชนีฟุตซี่ 100 ตลาดหุ้นลอนดอนปิดบวก 1.20% และดัชนี DAX ตลาดหุ้นเยอรมันปิดบวก 1.36% มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชียที่ปิดตัวแบบผสมผสาน เนื่องจากนักลงทุนวิตกกังวลว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะชะลอตัวลงท่ามกลางแนวโน้มที่ธนาคารกลางสหรัฐจะเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างรุนแรง อย่างไรก็ตาม ยังคงมีปัจจัยสนับสนุนจากจีน หลังประเทศจีนรายงานข้อมูลเศรษฐกิจหลายรายการดีกว่าที่คาดการไว้ ซึ่งได้แก่การผลิตภาคอุตสาหกรรม ยอดค้าปลีก การลงทุนในสินทรัพย์ถาวร และอัตราการว่างงาน โดยตลาดหุ้นญี่ปุ่น ดัชนีนิเคอิปิดลบ 1.14% ตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปิดลบ 1.83% ดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปิดบวก 1.14% ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวก 1.32% และสำหรับตลาดหุ้นไทยเซ็ตอินเด็กซ์ของบ้านเราปิดลบ 0.59% มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะครับ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปิดบวก 0.32% โดยได้แรงหนุนจากหุ้นกลุ่มการเงินที่ปรับตัวขึ้น และจากการเปิดเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียน ขณะที่นักลงทุนจับตามติการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ WTI ปิดลบ 3.04% หลังสหรัฐเปิดเผยสต็อกน้ำมันพุ่งขึ้นสวนทางกับคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ นอกจากนี้ตลาดน้ำมันยังถูกกดดันจากการที่ธนาคารกลางสหรัฐประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.75% ในการประชุมเมื่อวานนี้ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุนเน้นการกระจายการลงทุน โดยหาจังหวะเข้าซื้อในลักษณะ Buy on Dip ซื้อเมื่อราคาปรับตัวลดลงมา ตลาดหุ้นทั่วโลกน่าจะปรับตัวลดลงจากแรงขายลดความเสี่ยงก่อนการประชุม FOMC หลังจากเงินเฟ้อพุ่งสูงอีกครั้ง ในกองทุนเปิด Principal G Brand กองทุนเปิด Principal VNEQ กองทุนเปิด Principal CS Tech A และกองทุนเปิด UOB SJSM และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ